มาตามกันต่อครับทุกท่านวันนี้นะครับผมก็มีประชาชนแห่กันมาเยอะมากๆนะครับผมเพื่อที่จะมาขอพรหินงูยักษ์นะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตเรียกชื่อหินงูยักษ์ก่อนละกันเพราะว่ายังไม่มีชื่อโอเคนะครับ ตำแหน่งนะครับผมนี่ให้เราซูมไปที่ป้ายเลย นะครับเขาค้อสามสิบสองหล่มสักนะครับผมสามสิบแปดเพชรบูรณ์เจ็ดสิบสามนะครับถนนนะครับผมจะมีป้ายสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้หลายคนเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับผมนี่เลยเขาจะมีช่องช่องให้เราจอดรถได้ตรงนี้นะครับแล้วพอรถวิ่งมาเร็วๆใช่ไหมมันมีสองช่องให้วิ่งอยู่แล้วนะครับก็มีความปลอดภัยอยู่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะแล้วรถจอดก็จอดกันเยอะให้ดูรถ นี่ นะครับ นี่ รถจอดเยอะมากวันนี้คือคนมาเยอะมากเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับผมจะไลฟ์สดนะครับผม วันนี้เยอะกว่าเมื่อวานอย่างที่บอกไปวันนี้มีน้ำมะพร้าวน้ำหอมมาขายด้วยนะครับแล้วคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะลงไปด้านล่างโน้นนะครับวันนี้ก็ถือว่าน้ำไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวให้ให้ดูให้ดูน้ำก่อน น้ำไม่ขึ้นนะครับผมโชคดีมากๆเลยเราก็จะได้เห็นภาพสวยๆนะครับผมได้เห็นบารมีของหินงูยักษ์นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะพาไลฟ์สดเดินทางไปนะเมื่อวานผมเดินทางไปฝั่งนี้วันนี้ผมจะเดินทางฝั่งนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีคนเดินไปแล้วนะครับผมฝั่งนี้นะครับอ่าเริ่มมีคนเดินแล้วไปกันครับผม let's go.